สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นหรือยัง นอนยาวเลยใช่ไหม
ตื่นแล้วค่ะ
กินข้าวกินน้ำไปนั่น
ขออนุญาตทุกคน
อุ้ย เออ
อะไร
พี่มาหาแม่บ้านเจ้าภาพถึงแล้ว
อ๋อ ถึงแล้วเหรอคะ
เออ
เอาทำไมพี่ไม่ทำธุระก่อน
เออ เดี๋ยวค่อยโทรเดี๋ยวทางนั้น
ได้ได้ได้ค่ะ
ล้างหน้าเนี่ย สระผมหรือยัง
สระแล้ว
เดี๋ยวพี่
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าว สวัสดีแม่การ พี่การ สวัสดีแม่ไพจากบ้านแฟนนะ
สระผมยังพะนะพี่น้อง งุ้ยน่ารักอ่ะ หยอกกันคือตาฮักแท้ ส่ำนี้ลูกบ้านก็ฟินแล้วค่ะ